ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยทำไมของเหลือ
มา
ก็คือผมไม่มีสิทธิ์กิน โอ้โห
โอ้โหอันนี้ง่ายมาก
โอ้โฮ
<laughs> ง่ายอ๋อ
โอเค
พื้นไม่เกี่ยวใช่ปะ
ไม่แน่ใจไม่เกี่ยวน่าจะไม่เกี่ยว
โอเคครับ
อืม
วู้ฮู้
แค่นั้นแหละ
ไปก่อนใครครับใครยังไม่เสร็จครับอุ้ยเจมี่ยังไม่
อือฮึ
อา
เสร็จอ๋อเขาจะโดนตัดออกไหมนะ
อา อา
เอ้ย
ไม่ได้นะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย ผมอยู่ข้างใครนะ
แย่แล้วแย่แล้ว และ
และคนที่ไม่
โอ้โหหมดเวลา <laughs>
<chuckles>
ไม่พูดไม่จาเลยนะ
ใครอะ
โอ้ยผมไม่รู้อ่ะผมทำมั่ว
ใครจะโดนตัดออกอะ
คืออะไรอ่ะ
พี่บ
อ๋อ
เจมี ี่
บีเป็นคนแรกเลย
<laughs> คนแรก
โตฟิวเลย
<laughs>
อ่า
โอ้โห
โอ้โอ
เธอไม่ไหวเลยอ่ะโดนตัดออกคนแรกนี่ไม่ไหวเลยนะ
อะไรวะเนี่ย
มันเจ็บคอไง
เฮ้ยเกี่ยวเหรอ
อ๋อ
โอเค เอ๊ะ ไม่ใช่ เอ๊ะ ชิบไก่แล้ว โอ้โฮ ต้องหันให้ถูก โอเค ได้อยู่ ๆ ๆ
อ้าวยังไม่เสร็จเหรอ
เอ๊ะ
อ้าวสวยเลย
วู้ฮู้ <laughs> เจมี่แก้มือตาหน้าไหมครับเนี่ย
ตาเดียวนะ
โอเค
ตาเดียวนะ
โอ้โฮ
ตาเดียวเองเหรอ
อืม
เกือบ
ฮ่าใครจะโดนนะใครจะโดนนะ
พี่มังโดนแน่
ใครโดนนะ
ปุ๊บ
ใคร
อี
ปุ๊บ
จะโดนนะ
อีโต
ใครจะโดนนะ
เอื้อยัง
อุ๊ยใครอะ
คนนู้นนู่นใครไม่รู้
ไม่รู้จักโอเค
ใครอ่ะ
ลูซิสอะไรเนี่ยรอยัลรอเยอร์อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเตรียมจำไว้ก่อน เตรียมจำไว้ก่อน
โอ้โหอันนี้
โอ้โฮ
เฮ้ยง่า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 ยโอเคได้อยู่
ยากมาก โอเค
อ้าว ใส่เข้าไปสิ เออ เอ่อ ได้อยู่ ๆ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  ดีนะเรากิน โอ้โฮไม่มีสปอนเซอร์พูดไม่ได้
วู้ฮู้ เฮ้ยลิงเร็วๆลิงลิงลิง ลิง
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบไม่ทัน
อ่าทำไม่ทันอ่ะ
ลิงไม่ทันนะครับ โอ
นี่ข้างๆ
เกือบไม่ทัน
้
ผมมีข้างๆผมมีคนที่อ๋อเสร็จแล้วหนอ
ทำไม่ทันอ่ะผมสร้างช้าดิ
มีคนนึงเขายังไม่เสร็จเหมือนกันพี่
อะโถ่เอ้ย
ไม่ขึ้นจอเลย
มาลุ้นกันว่าแม็กจะได้แก้ตัวหรือไม่
รอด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 
โอ้ย
ใครอ่ะ
สบายสบาย
นี่ไง
โอ้ย
อ้ว
ใครอ่ะโอเคแม็ก
มายังอยู่ยังอยู่
เฮ้ยอะไรเนี่ยรีบไปไหนอ่ะสร้างช้า
ยังรอดอยู่เตรียมจำก่อน เตรียมจำไว้ก่อน
โอเคอันนี้
โอ้โอ
โอเคได้ละ
อ่าดอกไม้ยังผลัดใบเปลี่ยนผันตามฤดูกาลโอเค
<laughs>
ง่ายไม่ง่าย
เฮ้ยอันนี้ทิ้งโอเค เฮ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
สบายสบาย
เสร็จแล้วเหมือนกันนะคะฟูเสร็จแล้วเหมือนกันนะคะฟู
เออ
เออ
มีคนยังไม่เสร็จเหรอเฮ้ยแล้วใครจะออกอ่ะแล้วใครจะออกครับเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
สร้างเสร็จทุกคนเลย
แล้วคนสุดท้ายจะโดน
มีเจบีคนเดียวที่ตายไปแล้ว
<laughs>
ตกรอบไปแล้วสิ เจ็บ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 
ย้ำด้วยนะย้ำด้วยนะ
ใครอ่ะ
เออเออใครอ่ะ
ไม่รู้ใครครับซายานเคดี
ไม่รู้
สีก็สร้างต่อไปโอ้
อืมหืม
โห
อะไรวะเนี่ย
ผมเล่นไปแล้วเดี๋ยวผมจำได้เลย
โอเค
ขี้โกง
<laughs> ขี้โกง
อันนี้ผมจำได้
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยมันติดยังไงอันนี้อ๋อโอเค
โอเค
เฮ้ย เฮ้ย
ยังมาไงช้ากว่าผมอยู่นะไม่ได้เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ช้าแต่ชัวร์เขาเรียกช้าแต่ชัวร์
ใครนะใครนะ
ลาก่อนทุกคนผมน่าจะไม่รอดแล้วล่ะ
และคนที่
อะไรครับ speed build
บ๊ายบาย
ชนะก็คือ
ใคร
คนที่ตกรอบก็คือใครอะ
เฮ้ย
ข้าง
รอดว่ะ
โจ
ๆอันมา
มีคน
โอ้
คนนอกเอ้
สร้างเสร็จ
ยนึกว่าไม่รอดแล้วเนี่ย
ยเหลือเหลือเหลือแค่แก๊งเราแล้วนะจะเริ่มเหลือแล้วแก๊งเราแล้วนะ
ทำเกือบไม่ทัน
โอ้โห
โอเคโอเคไม่ยากไม่ยาก
ง่ายเลยอันนี้ง่ายเลยผมแบบเซียนเลยอันนี้
โอเค โอเคโอเค
โอเค
ปึ๊บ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 เอ้ยเอ้ยปึ๊บโอเค เฮ้ยมีคนเก่งมากเลยนะเขาทำที่หนึ่งได้ตลอดเลยอะใครไม่รู้
แล้วไงอะครับ
เราจะแพ้เขาสิ
แล้วไงอะครับ
เขาได้ที่หนึ่งมาสามเกมแล้วนะคนนั้นอะเสร็จคนแรกอะ
โอเค
ลาก่อนพี่แม็ก
ลาก่อนทุกคนไปละเจอกัน
ใครอะใครตุยอะ
ช้าแต่ชัวร์
ผมนี่แหละชัวร์ผมตุยทำไม่ทันอ่ะลืมวางหนึ่งอัน
ทำไมอะ
จริงๆวางไปแล้วแหละแต่วางวางช้าสุด
ติ๊กตอก
แม็ก
เรียบร้อยแม่ไม่
Oh my god
เอาละ พี่ไว้เปิ้ลผม
อ่ะ เฮ้ยอันนี้
ผมได้แฟก
เฮ้ยโอเคโอเคได้ เออ
โอเคอันนี้ไม่ยาก โอ เค
Easy bro โอ้โห ห่างกันแบบสองสองแบบสองมิล millisecond อะ
ใครคนสุดท้ายอ่ะ คอโคมอดรอปอะไรอย่างอ่ะ และผู้ที่ถูกตัดออกก็คือ ใครอ่ะ
เรียบร้อ
โคมอ
ยสตีฟ
โคมโดบ๊อบ
สิ่งต่อไปสิ่งต่อไป
เอาละ
โอ้โห
โอ้โห อันนี้คืออ๋อโอเค
โอเคโอเคได้ได้ มา
โอเคโอ้โอชิปไก่ละชิปไก่ละ
ผมตั้งเสร็จแล้วเหรอ
บ้า
เฮ้ย
ใครสร้างเสร็จแล้วอ่ะ
ไก่ชิปไก่ชิปไก่
เมดิกอีกแล้วคนนี้บ่อยมากคนนั้นน่ะเก่งมาก เอาละใครใครไม่เสร็จเปิ้ลกับบังยังไม่เสร็จเลย
อ่ะ
และ
ตรงนี้มันทำไมอ่ะ
ใครจะเป็นผู้ถูกตัดออก
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
คือคนนอกอ่ะรอดแน่ๆเปิ้
มัน
ใช่
ลกับมังอ่ะ
ช้าเมื่อกี้กดช้ามาก
มันอันไหนอ่ะอันไหนที่มันต้องสูงอ่ะ
มัง
โอ้ยรอด
เอ้าผมเปิ้ลเหรอ
รอดรอดรอดอยู่รอดอยู่เปิ้ลเปิ้ลไปแล้วโอ้
เฮ้ยเปิ้ลรอดเอ้ยเปิ้ลโดนเปิ้ลโดน
โอ้ โอ้
เฮ้ย โอ้โหอะไรเนี่ย
โอเค
โอเคโอเคโอเค
เอาพี่น้องไม่ได้จำไม่ได้จำหอยนะ
เฮ้ยลืมลืมจำหอย แย่แล้ว
หอยอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยหอยอยู่ไหนวะ
หอยอยู่ไหน หอย
สวยละ
หอย
สวย
ไม่ไม่ใครเสร็จเลย
สวย หอยลืมหอย
โอ้ได้แล้วโอ้
เฮ้ยหอย
อ่า
ทำไม
หอย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
หอย
เรียบร้อย
หอยอยู่ไหนหอยเอาหอยไม่เจอ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ถึงนายจะได้ก็ไม่ทันแล้ว
โอ้ยไม่อยู่นั้นโอ้โห
คนแรกคือเมดิเขาเสร็จไวจังเลยอ่ะ
พี่เขาใส่แบบของอย่างเท่ผมว่าเขาน่าจะแบบเซียนอะ
เอออลังกร
เซียนใช่ไหม
เซียนอะ
วาย เอาละ
พี่ต้องซัดเขาให้ได้นะแต่เขาแบบไว
เฮ้ย
มา
มากอะพี่
ไม่ทันไม่ทันลืมหอยเลยอะ
โอ้โหอะไรเนี่ย
อุ้ย
โอ้โห
เฮ้ยมีโอกาสพี่มีโอกาสมีโอกาสเขาอาจจะจำไม่ได้ก็ได้เนี่ย
โอ้ยยากมาก
อื้อหือ
โหยากมาก
อันนี้มันเป็น pattern อยู่นะต้องแบบเร็วอ่ะ
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเออใส่
โอ้โหลืม
เอาแล้ว
โอ้โหแล้วเขาค่อยๆสร้างจัดอะแล้วเขาสร้างแบบไวมากอะพี่
ลืม
เอาเลยครับ
โอ้พี่พี่พี่ผมบอกเลยว่าเขาสร้างแบบเขาเขาจำไม่ได้เหมือนกันนะแต่ว่าตอนเนี้ยยังมีโอกาสพี่
อืม
ไม่พี่มีโอกาสแล้ว
พี่อีกบล็อกอีกอีกบล็อกหนึ่งด้านในบล็อกด้านในสุดใช่ใช่ใช่อันนั้นมันวางเว้นวางเว้น
เอาละ
แย่แล้วโอ้ยยากอ่ะ
เรียบร้อย
โอ้ยยากอ่ะไม่รู้อ่ะโอ้ยลืมอ่ะ
<laughs> มีตัวตึงครับผ
เอาละ
ม
ผมว่าผมน่าจะแพ้แล้วล่ะ
โอ้โหไม่น่าจะละพี่เขา
เฮ้
แพ้เลย
แบบของแท้อะพี่ของแท้อะเขาค่อยๆแบบติ๊ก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 ไปเรื่อยแล้วเขาก็ได้เบลเลอร์เบอเทอร์เลยอะ
ยฝากไว้ก่อน เอ้ยเฮีย
เรียบร้อย
เฮ้ย
จี จี แม็กอย่าอ่อนดิแม็กพี่บีด้วย
เอออย่าอ่อมอย่าอ่อมเนต
โอ้ยผมเป็นคนสร้างช้าครับเออค่อยๆอ่ะเป็นคนแบบค่อยๆสร้างอ่ะ
หิวอ่ะ
หิวอ่ะเรากินแล้ว
<laughs> มีคนหิว
เออหิวข้าวอันนั้นหิวหนก
ไงอ่ะ
อ่ะมา
มาโอ้ยอยู่ข้างพี่บีแล้วป่ะ
มามามาไอ้อยู่ข้างบีเหมือนกัน
อยู่มุมอยู่มุม
ก็เพลอดีกว่า
โอ้โอ
โอเค
โห
โอ้โห
วินี่ยากอยู่นะเนี่ย
โอเคโอเคโอเคได้ละได้ละ
คอปเปอร์สอง
โอเคจำได้อยู่
โอเค
ได้ละ
เฮ้ย
เอ๊ะโอเค
อยู่ไหนวะ
เสร็จละ
อันนี้อยู่ไหนวะ
เอาแล้ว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 
หาที่ใส่ไม่เจอ
อยู่ข้างเหล็กอยู่ข้างเหล็กใบให้อยู่ข้างเหล็ก
ไหนวะ
แล้วแล้ว
เหล็กเหล็กพี่มันเลยมาบล็อกหนึ่งเรียบร้อย
อ๋อใส่แล้วไม่นะไปตั้งแต่
อ้
เออใครจะ
เริ่มเลยไหมเนี่ย
าวอ้า
โดนใครจะโ
ไม่นะ
วอ้า
ดนใครจะโดนครับจังหวะนี้
ว อ้าว
ชึบชึบชึบ
โอ้ยรอดโอ้ยรอดรอดโอ้ยผมวางอันนี้
ซอมบี้ไปก่อนคนแรก
อ๋อทำไมเธอรอดอ่ะ
เกิน ก็มีคนผิดเหมือนกันไง
โอ้โอ
โอ
โอเค้
ยากมาก
ได้
อื้อหือ
โอเคยากตรงนี้
อื้อหือลืมแล้วอ่ะโอ้โห
เฮ้ยอย่าโอ้โหอย่าโอ้โห
แล้วผมไม่ได้จำยาก
เอ๊ะไม่ได้จำย่าว่ะเฮ้ยได้อยู่โอเค
ไม่เสร็จหรอ
มั่วถูก
อันนี้อยู่ไหนเนี่ย
ย่าอยู่มุมพี่บีย่าอยู่มุมย่าอยู่มุม
โอ้ยไอเนี่ยมันอยู่ไหนอ่ะผมก็ทำถูกแล้วป่ะก็ถูกแล้วนี่ว่าผมถอดออกมาทำไม
โอ้ไอ้รอดอยู่รอดอยู่มีคนมั่วอยู่พี่
เฮ้ย
นั่นไงมีคนนู้นไม่เสร็จคนนี้ไม่ทำอะไรเลย
ผมทำผิดเหรอเนี่ย
เรียบร้อย
ไม่บล็อกผมไม่เหมือน
เรามีโอกาส
เฮ้ยังรอดอยู่
โอ้โห
โหนี่อะไรอ่ะอ๋อ
โอเคได้
โอเคบล็อกเหลี่ยมดิน
โอเค
โอเคได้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 
โอเคได้ได้
โอ้ ใน speed build ละ
เฮ้ยเล็งอย่าติดดิ สวย
เฮ้ยโอเคสวย เฮ้ยเธอเร็วเธอเร็วเธอเร็ว
เอาแล้วพี่บีเอาแล้ว เอาแล้ว
เธอเร็ว ข้างล่างเป็นบล็อกสี่เหลี่ยม
เอาเร็ว
ข้างล่างอ่ะไม่ใส่อ่ะบล็อกสี่เหลี่ยมข้างล่างอ่ะ ไม่นะมันมีเออ
ใครรอด
แย่แล้วอุ้ยต้องมาลุ้นแล้วล่ะว่าคนฝั่งนู้นกับคนฝั่งเธอใครจะรอดอ่ะ
ใครจะรอด เฮ้ยมีมีมีคนฝั่งนู้นทำไม่ครบ
เอาละ ใครอ่ะ
อ่าโอเค
ผมทำเร็วไม่ได้อ่ะเมาส์มันทะลุจออ่ะ
โอเค เอ้า
ยังรอดอยู่พี่บียังรอดอยู่
ยังรอดยังรอด โอ้โห
โอ้โอ โอ
เอ๊ะ
โอเคโอเคอันนี้ได้อันนี้ได้
เคมีคนบอกเล่นโดยโทรศัพท์ยังยากเลยนะ
อันนี้ได้อันนี้ได้
ชึบชึบ
เอ้า
เฮ้ยเปิ้ลเสร็จเลยวะ เกินไปผู้
ธรรมดา
เกินไปผู้
โอเค
เอาแล้วเอาแล้วพี่บีพี่บี
เธอเร็วเธอเร็ว แล้วก็ขาข้างบน เฮ้ยมีบล็อกกระดำข้างล่างด้วย
อ้าว
ที่หลุดอะที่ขาดขาดอะโอ้โห
บล็อกดำพี่บีหาย
อ่าผมว่าเรียบร้อยแล้วล่ะ
มีสองคนต้องถูกต้องใครสักคนต้องถูกคัดออก
คนไหนอ่ะ
นู่นอะมุมแม็กอะใช่ปะเอาไม่ใช่เหรอ
เอาแล้ว
ไม่ใช่พี่เขาเสร็จหมดแล้วอะ
อ้าวงั้น
ลาก่อน
คงไม่พ้น
ไม่นะเรียบร้อย
เจ บี โอ้ยเจบีไม่เสียเลยไม่สบายเหรอไม่สบายเหรอ
โอ้โห
อืม
หนาไม่สบายไม่พร้อม
เฮ้ย
โอเคอันนี้อันนี้ โอเคโต๊ะของขวัญโอเค
เอา โอเคโอ้ยทำช้าเริ่มช้าเริ่มช้าละ
นี่อยู่ไหนอะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอเค
อันนี้คืออะไรอ่ะ รอก่อนรอก่อน
เฮ้ยเร็ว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 
เสร็จพอดีโอ้
ใครไม่เสร็จอะ แม็ก อ้าว
อ่า
เออโอ
ลาก่อนพี่ผมหมุนของไปชิ้นหนึ่งลืมไปว่ามันหมุนได้ไอเนี้ยไอ ไอมันเทียนนะไอ ควอนบล็อกอะ
มีคนไม่เสร็จมีคนไม่เสร็จมีคนไม่เสร็จ
มีคนไม่เสร็จด้วยเหรอ
ใช่ใช่
เอ้า
โอเคแม็กรอด
อ๋อ
เอ้ารอดได้ไงวะเนี่ย
โอเค
ผมลืมหมุนนี่เนี่ยคออะไรตะเกียงอ่ะ
โอ้
โอ้
อันนี้อะไรอ่ะ
โดนัทโดนัท
โอเคได้อยู่ได้อยู่
หนึ่งสองสามโอเคโอเค
แต่ว่าต้องมุมของไอ้ มุมของสแลบไอ้สแตร์ต้องทำอย่างนี้
โอเค เฮ้ยมังช้าไปนะช้าไปช้าไปแล้ว
เฮ้ย เป็นไรเวลาเหลือเยอะ
ไม่เยอะมังจะหมดแล้ว
เวลาเหลือเยอะนี่ไงชิว
มีมีมีคนหนึ่งมีคนหนึ่งไม่ได้
อ้าวใครอ่ะอันนี้ไม่ใช่มังเหรอ
ใช่มีคนนึงมีคนนึงไม่ได้มีคนนึงไม่ได้เลย
อ๋ออันนี้ไม่ใช่มังนี่หว่า
ๆนี่ฉันอยู่นี่เป็นผู้หญิงตัวสีน้ำเงินเนี่ย
นึกว่าอันนี้มัง
อะโธ่
ดูแลใครไม่ผ่าน
<laughs> มีคนเละๆอยู่คนหนึ่ง
เรียบร้อย มา
แตกไปหนึ่งคน
อ้าว
เฮ้ยตึงว่ะตึงว่ะ
แพ้แล้วพิมพ์ไม่ดีเลยดูดินะคนไทยอะนะ
พิมพ์อะไรโอ้โหอะไรวะเนี่ย
โอเค
หลังคา
อันนั้นเป็นโอ๊กใช่ไหมโอ๊ก
โอเค เอ๊ะ
อ่ะสวนแล้วไง
เอ๊ะ
ชิบไก่ละ โอ้ย ชิบไก่
ไม่ทันอ่ะ
ไม่ทัน โอ้โห
ไม่ทันอ่ะ
เอ
แย่แล้ว
เชื่อแล้วเอ้ยสตีฟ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 น่าจะป่วย
อไม่มีใครทันเลยนะถ้าพี่ดูเนี่ยแทบไม่มีใครทันเลยนะ
ส สตีฟน่าจะไปก่อน
ใครครับ โอ้ยสตีฟ
นี่ไง
โอ้
โอเคมา
เฮ้ยเหลือแค่เหลือแค่เราแล้วปะเนี่ย
ใช่เหรอใช่
ใช่ใช่
ยังยังยังวะ
เฮ้ยอันนี้ง่าย
เหลือแค่
เอ้ยเหลือเรา
มาก
เราแล้วพี่เหลือแค่เราแล้ว
แล้วเหรอ
หนึ่งสองสาม
อันนี้คือวัด
โอ้
ซูชิ
ความเร็วละ
ผมแพ้
ซูชิ
อันนี้วัดความเร็ว
แล้วผมแพ้แล้วอันนี้ผมแพ้แล้วดูทรง
เสร็จ ไอ้บังไอ้บัง
อุ๊บ
บังคนสุดท้าย อันนี้มันสกอตไบรท์นี่
ใช่
<laughs> ใช่พี่สกอตไบสกอต
ไม่ชินการวางของพีอีอ่ะ
ไบ
ชอบวางเกิน
ผมเมาส์ทะลุจออ่ะ ไม่ถนัด
เรียบร้อย
เออแล้วก่อน
อ่ะ
อ่าได้ยืนบนแท่นแล้วโอเคแล้ว
อ้าวอ้าว
โอ้โห
โอเคโอเคได้
โอเค โอเคอ่าจุดจุดดอกไม้โอเค มา
สามตัวตึง
เฮ้ยโอ้โหกระถางมีถูกด้านผิดด้านด้วยเหรอ
สี่แปดสามสามตัวตึงสี่แปดสาม แม็กใช่หรอ
เฮ้ย เอ้ามันขึ้นสีเหลืองแต่ถูกเฉย
ใช่หรอ
เอ้า
เอาแล้วเอาแล้ว เวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้ว
ดอกไม้คืออะไรอ่ะดอกไม้คืออะไรอ่ะ
เอ้า
เวลาจะหมดแล้ว
อ่าเรียบร้อ
ดอกไม้คืออะไรอ่ะ
ดอกไม้มันถูกอยู่แล้วเปิ้ล
ย
ว้าวเบิ้ลตกรอบ
มันถูกแต่เหลือง คือมันถูกแล้วเปิ้ลแต่มันเหลืองเว้ย พี่ก็เป็นทุกคนเป็น้หมดอ่ะ
โอ
เอ้าบ๊ายบายเปิ้ล
แม็กตกรอบ
มา รอบสุดท้ายแล้วพี่วางไอ้นี่ผิดด้วยนะ
เหลือสองคน แม็กอย่าให้พลาดโอ้โหนี่แหละปราบเซียนพี่ไว้นี่แหละปราบเซียน
โอ้โหไอ้นี่ โคตรเกลียด
อันนี้อยาก
โอเค โอเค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 
จำเสาด้วยนะเสาด้านหน้าแม็ก
ทำทำไอ้คอนกรีตก่อน
ลุ้นลุ้น สวย
ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย ใจเย็น โอ้ยใจเย็น
วางกระจกก่อนกระจกกระจกกระจก
เหลืออะไรวะ เฮ้ยทำไมของเหลือ อีกชั้นหนึ่งเหรอ โอ้
เอาแล้วมาลุ้นกัน
ไม่ทันอ่ะ
ยังไงผมก็แพ้ผมยังวางของไม่ถึงไหนเลยพี่
พี่ก็พี่ก็แพ้แม็ก อ๋อมันวาง
ผมวางช้า
มันนับว่าผิด
ผิด
มากอ่ะ
ไหมนะขัดกำแพง
วางผิดอ่ะ
มาลุ้นกัน
เย้
เฮ้ย
โอ
โอ้ผิดนะ
้พี่ไว้อะ
โจทย์ปรับเลยอ่ะโอเค
ผมวางช้าวางช้ามากกลัวเมาส์ทะลุจอแล้วต้องค่อยๆแก๊ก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 
เหนื่อยเลย
เอามันเป็นตัวนี้อะ